พี่ฮะ พี่ฮะ ทำไมพี่หายไปนานจังฮะ พี่ฮะ ทำไมไม่ทำคลิปล่ะครับ เอาล่ะทุกคน ผมจะมาชี้แจงให้ทุกคนได้ทราบนะ เพราะว่าช่วงต้นเดือนวันที่ 2 กรกฎาคมที่ผ่านมา ผมกราบลาอุปสมบททดแทนบุญคุณพ่อแม่นะครับ ซึ่งผมอายุ 20 ปีแล้ว ผมอยากจะบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่ที่คอยเลี้ยงดูผมมาเป็นอย่างดี และนี่ก็คือสาเหตุที่ผมต้องหยุดทำคลิปสักระยะหนึ่งนะครับ แต่ผมไม่ได้บวชคนเดียวนะครับ ผมบวชกับพี่ชายของผมครับ ผมบวช 7 ถึง 9 วันนะครับ แต่ของพี่ชายผม 3 เดือนจำพรรษานะครับ และตัวผมลาสิกขาเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมนะครับ เวลา 6 โมง 39 นาที และผมอยากจะขอขอบคุณทุกๆคนที่ร่วมกับครอบครัวของผมนะครับ ขอบคุณครับ